สู้ไม่สู้สู้ไม่สู้สู้ไม่สู้แล้ว
เอาเห็นล้วงกระเป๋าแล้วเตรียมควักตังค์หรือเปล่าคะคนนั้น
พอดีจะไปซื้อกาแฟค่ะก็เลยดูว่ามีตังค์ไหม เท่าไหร่นะคะ
12,000ค่ะ
12,000ค่ะขอบคุณค่ะ
ก็เงินทั้งหมดนะคะเราก็เอาไป
ฝั่งข้างหน้าเงียบไปนะคะเงียบไป
ทำบุญร่วมกันนะคะใครหาของขวัญก็อันนี้ก็ค่อนข้างเหมาะเลยใส่สวยด้วยทุกคนหรือว่าพี่ไดสนใจไหมคะ
ต้องใส่ไว้ใส่ไว้สิใส่ไว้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 
เขินอะ
12,000ค่ะยังไงคะ13,000ไหมล่ะ จ้าเอ๋
ข้างหน้าสู้ไหมวะ
13,000ค่ะ สู้หน่อยเร็วแฟนคลับสู้หน่อยเร็ว15,000เลย
ปรึกษาหารือกันใหญ่เลยค่ะ ด้านหลังสนใจไหมคะด้านหลัง
15,000 เร็ว 15,000 เร็ว
ยังมัวแต่ดูรูปในกล้องสิคะ
15,000ค่ะ15,000
ตอนนี้เท่าไหร่นะคะตอนนี้เท่าไหร่นะ
15,000
15,000ค่ะ
พวกคุณคือสุดยอดมาก ชาติหน้าขอให้เกิดมาสวยเหมือนเบลล่า
แต่ว่าคนประมูลเป็นผู้ชายอ๋อไม่ใช่
เขาจะมีแบบโทรศัพท์มาไหมเหมือนในหนังอะที่แบบว่าผมให้เท่านี้เท่านี้แล้วก็มีคนส่งตัวแทนมาอีกทีนึง
ก็ต้องมีนะคะบางทีบางคนติดภารกิจอย่างเงี้ยฝากแบบคนอื่นมา
ไม่น่าเชื่อนะคะเมื่อสักครู่นี้ทุกคนยังสนใจไดอาน่าอยู่เลยนะคะพอตอนนี้ทุกคนอย่างนี้เลย อยู่ดีๆก็ติดธุระมีแต่คนเช็ครูปในกล้องมากเอ๊ะมีใครโทรหาไหมเช็คเล่นไลน์ดีกว่าเมื่อกี้ยังสบตาเท่าไหร่คะ
ข้างหลังยกมือค่ะ
16,000เยี่ยมเลย
16,000ค่ะ โอ้โห
ข้างหน้ายังไงคะ
สนใจไหมคะ
หลบสายตาหลบสายตา
ทางผู้บริหารของเรา
ยังไงยังไงยังไง
16,000นะคะตอนนี้ อันนี้อยากจะบอกว่ายังไม่เข้าราคาอัลบั้มเลย
ซื้อมา150,000นะคะ
โอ้
มีใครให้มากกว่า16,000ไหมคะ
มีไหมคะ มีไหมคะ
สนใจไหมคะ
17,000 ค่ะด้านนู้นค่ะ
หาร 17,000ค่ะ
17,000ค่ะ
20,000 เลยไหมคะ
ไหนๆก็ไหนๆนะคะ
20,000เลยค่ะ
สนใจไหมคะ
เงียบกริบเลย มางานอีเวนต์เนาะสนุกสนานร่าเริงได้นะเขาไม่ว่าอะไร ตอนนี้ทุกคนเกลียดเราไปหมดเลยอะทุกคน
ทุกคนเงียบกริบเลยอะค่ะไม่มีใครคุยกับเราเลย
เฮ้ยอย่าไปสบตาใดอย่าไปสบตาใดนะ
ตอนนี้ 17,000นะคะ
ยังไงคะ <laughs>
เท่าไหร่คะเท่าไหร่คะ
คุณภาคีเป็นพยานนะตอนแรกทุกคนมองหน้าหนูอยู่ตอนนี้ทุกหลบสายตาหนูหมดเลย
18,000 18,000แล้วค่ะ
18,000 I love you
ใกล้แล้ว
ถ้า 20,000 she love you 20,000ไปเลยมา20,000ไปเลยมาพี่ช่วยออก
20,000 นี้ให้ขึ้นมารับบนเวทีด้วยเลย
พี่ช่วยออก20
<laughs> หรือว่าที่ไหนสนใจไหมคะ
20,000 ไปเลย 20,000ไปเลย เขาปรึกษากันอยู่เดี๋ยวเขาไม่มีตังค์ทานข้าวแล้ว
หารกันได้นะคะเบียงใส่กันได้
ใช่ค่ะวันคู่วันขี้นะคะก็เลือกกันว่าใครจะเอาไปใส่นะคะ
ปรึกษาหารือกัน หรือว่า
ยังไงดีคะ
แฟนคลับแกงส้มมีใครสนใจไหมคะ
อีกนิดนึงแม่ แฟนคลับแกงส้มบอกว่าอยากขอประมูลแกงส้มไปไว้ที่บ้านได้ไหมอ่ะ 18,000ครั้งที่หนึ่ง 18,000ครั้งที่สอง 18,000ครั้งที่สองครึ่ง เขายังปรึกษากันอยู่ไง 18,000ครั้งที่สองกว่า 18,000ใกล้สามแล้วนะ ยังไงเนี่ย
ใครนะใครยก18,000ไปนะคะ
เขายังคุยกันอยู่เลยเบลล่าจัดการซิ
ใช่ค่ะ
ยังไงคะยังไงคะ
ก็
แกนั่นแหละเขาบอกแกนั่นแหละแกนั่นแหละแกดูสิเขาคุยกันเท่าไหร่นะเท่าไหร่นะเท่าไหร่นะ เท่าไหร่
ว่าไงคะ
เอาเดี๋ยวก่อน
แป๊บนึงค่ะแป๊บนึงโอ้ปรึกษาแป๊บนึง
18,000รอก่อนก็ได้
ว่าไงคะ
พอแล้วเหรอไม่อีกนิดนึงเหรอ 20,000 บาทค่ะ
20,000 ค่ะ ขอบคุณค่ะ
20,000ครั้งที่หนึ่ง
มีใครสู้ไหมคะ
20,000ครั้งที่สองไม่ต้องแย่งกันนะคะ 20,000ครั้งที่
ยกมือกันใหญ่เลย
สามค่ะเรียนเชิญขึ้นมาบนเวทีเลยค่ะ
ค่ะ
และสำหรับทุกท่านที่อยู่ที่นี่นะคะสามารถที่จะร่วมบริจาคเพื่อที่จะสมทบทุนนะคะได้ที่บัญชีออมทรัพย์โครงการผ่าตัดต้อกระจกโรงพยาบาลเมตตาประชารักษ์นะคะธนาคารกรุงไทยสาขาสามพรานค่ะ เชิญทุกท่านขึ้นมาบนเวทีเลยนะคะ
เชิญค่ะ
เลขที่บัญชีนะคะ 734-050-3870 นะคะ เชิญเลยค่ะ ขอเสียงปรบมือดังให้กับแฟนคลับของน้องเบลล่าด้วยค่ะ
ขอบคุณนะคะ ใส่ให้ดูหน่อยสิ
สวยมากเลยอ่ะ
แกไปทำต้อกระจกเลยอ่ะพอแกใส่แล้วอ่ะ เอาแว่นมาถามเบลด้วย